สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีคนรักในการปลูกต้นทุเรียนนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมดูต้นทุเรียนที่ปลูกแบบอินทรีย์นะครับทุกคน จะมาแบ่งปันความรู้เทคนิควิธีการดูแลรักษาต้นทุเรียนให้โตเร็วในแบบอินทรีย์นะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นต้นพันธุ์เสียบยอดมูซังคิงนะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยก็จะปลูกแบบอินทรีย์นะครับทุกคน โดยใส่ฝุ่นอินทรีย์ฝุ่นหมักที่ทำเองนะครับทุกคน สังเกตได้เลยนะครับจากใบนะครับทุกคน แล้วก็ในส่วนต่างๆของต้นทุเรียนนะครับ ก็จะมีนะครับทุกคน จะเป็นเพลี้ยนะครับทุกคน ที่เข้ามาทำลายใบทุเรียน ซึ่งใบทุเรียนก็ไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโตเร็วจะปลูกแบบอินทรีย์ เรามาดูนะครับทุกคนในการใส่ฝุ่นนะครับ ต้นนี้ผมก็จะใส่ฝุ่นแบบอินทรีย์ที่ได้จากการหมักเองนะครับ โดยเฉพาะจะเป็นการหมักขี้วัวแห้งนะครับทุกคน ดูสภาพดิน พื้นที่ดินจะเป็นดินที่ซึมซับน้ำได้ดีมากๆนะครับ ต้นนี้อายุก็ประมาณ 3 เดือนนะครับทุกคน จะเป็นต้นพันธุ์มูซังคิง การดูแลรักษาผมก็จะเน้นฝุ่นเดือนละครั้งหนึ่งนะครับทุกคน โดยจะเน้นฝุ่นแบบอินทรีย์ แล้วก็น้ำหมักนะครับทุกคน ช่วยในการแตกยอดต้นทุเรียนเล็กของเรานะครับ ซึ่งจะเป็นการโตแบบอินทรีย์ และในการรดน้ำก็เป็นส่วนสำคัญนะครับทุกคน แก่ต้นทุเรียน ซึ่งต้นนี้ผมก็ทำการรดน้ำวันเว้นวันนะครับ ก็ประมาณ 3 วันครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอด ต้นก็ประมาณนี้นะครับทุกคน อาจจะไม่สวยเท่าต้นทุเรียนที่ใส่ปุ๋ยฉีดยานะครับทุกคน ซึ่งต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นตัวอย่างที่ปลูกแบบอินทรีย์ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน หลักๆเลยก็จะเน้นใส่ฝุ่นและก็ทำน้ำหมักชีวภาพนะครับ ทำน้ำหมักชีวภาพ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วเหมือนกันนะครับ ในแบบอินทรีย์ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ